สวัสดีทุกท่านนะ ผมอยู่ในตลาด39พารวยนะส่วนด้านหน้าก็เป็นตลาดนัด39พารวยนะ แต่ตอนนี้ขอมาฝากท้องตรงกลางก่อนนะว่าเป็นร้านอะไร ร้านนี้ถ้าผมไม่มาทำนี่ผมถือว่าพลาดมาก ผมเห็นน้องเขามานานแล้วนะตาม CHANAVEE น้องปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าบอกนะว่าออเดอร์เข้า
ออเดอร์เข้าค่ะ
ทำเลยทำเลยทำเลย ผมไม่มีปัญญาจ้างออเดอร์หรอกบอกไว้ก่อนแค่ลูกน้องในออฟฟิศผมก็หมดตูดแล้วด้วย <laughs> มีออเดอร์มารับจริงๆอันนี้เมนูอะไรน้องมะปราง
ค่ะ เป็นยำมาม่ากุ้งสุกค่ะ
อ๋อจัดเลยจัดเลยนะครับ ชื่อร้านแม่มะปรางตำระเบิด
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็อยู่ตรงนี้มานานแล้ว
อยู่มานานแล้วค่ะ
นะฮะ มีเล่มเมนูด้วยนะ
อืม
มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะฮะใครไม่มีเงินสดสามารถสแกน QR code Mobile Banking ได้อีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงกลางตลาดเลยเข้ามานะ สั่งได้เลยครับ
ค่ะ
เหลารวมอีกหนึ่งเผ็ดกลางนะครับ
ได้ ได้
อ๋อเราเลือกระดับความเผ็ดได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องระดับความเผ็ดได้ถึงเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดตายไม่เอาเรื่องค่ะ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ลูกค้าก็สั่งค่ะ
เอา พี่แนะนำนะ
ค่ะ
จ้างลูกน้องเพิ่มเถอะ ผมบอกไว้ก่อนเขาก็จะตำไม่หยุดแบบเนี้ย เราก็เดี๋ยวก่อนจำได้ไหมว่าหนูเปิดร้านมาทั้งหมดแล้ว
อ่า
นานยัง
นานแล้วค่ะก็ถ้ารวมปีนี้ก็เข้าปีที่8ค่ะ
โอ้โหเฮงๆปังๆนะพี่คอยเชียร์หนูเลยเอาจริงๆถ้าไม่ทำร้านนี้ผมถือว่าพลาดมากครับบอกตรงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะย้ายมันก็ย้ายแค่ตำแหน่งแหละแต่สุดท้ายก็อยู่ในตลาด39พารวยนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมนูขายดีที่สุดในร้านคือเมนูอะไรครับน้องมะปราง
เป็น ตำรวมค่ะเพราะว่าทางร้านเราจะมีทั้งกุ้งปลาหมึก ไก่ยอแล้วก็หอยค่ะจะมีสี่อย่างร้อยเดียวค่ะเป็นคนละร้อยลูกค้า
ร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียวค่ะ
เฮ้ยเบสิกจังเลยหนู
แต่ที่นี่จะไม่มีผักให้ลูกค้านะครับเพราะเราจะเน้นเครื่องให้ลูกค้ามากกว่าเราเน้นเครื่องพวกของทะเลพวกหมึกกุ้งหอยไก่ยอให้ลูกค้าเพราะว่าผักกินบ่อยอยู่แล้ว
เฮ้ย ใช่ถูก
สิค่ะ
เฮ้ยขอเป็นเครื่องดีกว่าคิดได้ยังไงเนี่ยโอเคมากแล้วร้านเรามีแคบหมูไหม
ใช่ค่ะขอเป็นเครื่องดีกว่าเพราะว่า มีค่ะ
มีให้อีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ
คือครบวงจรอ่ะ
ครบวงจรแต่ว่าที่ตำตรงเนี้ยก็คืออิสลามกินได้หมด พี่น้องมุสลิมกินได้หมดว่าเราใช้เป็นไก่ยอเราไม่ใช้เป็นหมูลงครก
อ๋อสรุปไม่มีเมนูหมูนั่นแหละ
ใช่ค่ะไม่มีเมนูหมูเลย
แล้วบอกไว้ก่อนดูตรงมือน้องมะปรางไม่ได้ว่าสร้างภาพนะ ถุงมือทำอาหารจะเป็นสีดำแบบเนี้ย
ค่ะ
น้องมะปรางถ้าท่านมาปุ๊บนะก็จะเห็นแบบนี้นั่นเอง เลิศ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  มีออเดอร์นี่ลูกเนี่ยคนก็นั่งรอนะ ผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกนะอันนี้คือท่านลูกค้าประจำกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้าประจำค่ะทั้งไลน์แมนทั้ง
ตอนนี้เราสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างครับ
ไลน์แมนค่ะ Shopee Robinhood แล้วก็ Grab ค่ะ
ค้นหาคำว่า
ร้านแม่มะปรางตำระเบิดค่ะ
แซ่บน้ำแตกน้ำแตนอ่ะ
ใช่ไหม
น้องปางครับร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เอาแบบว่าถ้าลูกค้ามาแล้วได้ทานเลยคือพร้อมเลยคือ
พร้อมเลยอะ
บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง เราจะขายจนถึงกี่โมงครับ
<laughs> ขายถึงทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้เอ้าอย่างนี้ก็คือเลิกงานมาก็ยังฝากของที่นี่ได้
ได้ค่ะ
และมีวันหยุดไหมร้านเรา
ไม่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อก็คือเฉพาะกิจเอาเป็นว่าเปิดทุกวัน
เฉพาะกิจ ใช่ค่ะ
ใครอยากจะติดต่องานนอกงานในไปรับจ็อบข้างนอกขอเบอร์มือถือทางร้านเราหน่อยครับน้องรัง
080ค่ะ 559 6150ค่ะ
ครับ ขออีกทีช้าๆเลย
080 559 6150ค่ะ
แล้วท่านจะรู้ว่าตำแซ่บแค่ไหนอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเพราะลิ้นร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันแต่ FC ที่ตามผมมาบอกเลยไม่พลาดและผมก็เชื่อนะท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนเนี้ยก็น่าจะเป็น FC ร้านนี้อยู่แล้วด้วยนั่นเองนะ โอ้โหแล้วเคยตำกับครกแตกปะ
เคยค่ะอันนี้คือ
เคยด้วย
อันนี้ครกนี้จะเป็นครกที่ลูกค้ามาเห็นช่วงที่ตำแล้วครกแตกบ่อยๆลูกค้าก็เลยเอามาให้นะคะอันนี้จะเป็นครกหินครกหินทรายมันจะทนมากอันนี้ใช้มาแล้ว7 ปีเพราะว่าครกที่ตำแล้วแตกตำแล้วแตกปีหนึ่งคือแตก
ทำต่อหน้า
ทั้งปี
คือเอามาใหม่ก็แตกอีกแตก
แตกอีก
อย่าบอกนะครกอันนี้คือท่านลูกค้า
ลูกค้าเห็นว่าแตกบ่อยก็เลยเอามาให้ค่ะหนึ่งอันนี้
FC เราเอามาให้
เข้าปีที่7แล้วค่ะ7 ปีทนมาก
ของแท้ของแท้
แบกมาจากขอนแก่นค่ะลูกค้าเอามาจากขอนแก่น
โอ้ ยน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะยังไงทางพี่ก็ขอให้กิจการของเรามาไปเฮงๆปังๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงเรานั่นเองแซ่บแค่ไหนอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเรามาพิสูจน์กันแล้วท่านจะได้รู้ว่านี่แหละ อีกหนึ่งร้านที่ผมขอแนะนำเลยนั่นเองขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้เลยนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับน้องมะปรางจบอยู่ที่ร้านชื่อร้านอะไรครับ
ร้านแม่ปางตามระเบิดค่ะแซ่บน้ำแตกน้ำแตนค่ะตลาด39พารวยนะคะ
มาได้เลยนะครับอยู่ข้างๆบิ๊กซีนั่นเองนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านดีๆเด็ดๆแซ่บๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำต่อเลย ทำไม่ทันแล้วเนี่ย แม่ค้าที่เซ็กซี่ที่สุด อีกร้านหนึ่งนั่นน่ะแม่หญิงทิพย์เกสร
น่าน่า ให้หญิงสิเจสอน